บัดนี้วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสาม ที่ข้าพเจ้านายนพรุจ จันทร์คล้อย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริย บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะบทในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตตลาคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคะ ตัง สักเคกาเมจรูเปกิริสิขราสเตจันตะเลเกวิมาเนติเปรัสเสจกาเมตโลวนาคาหาเนเคหาวตุมิเกเตภุมาจายันตุเทวาจาราตลุวิสเมขะคณปทาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังตาทะโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายมตันตาธัมมสวนกาโลอายมตันตาธัมมสวนกาโลอายมตันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิ อรังสัมมา บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังโม ธัมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติบทที่แปดธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะเนโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวาลานิวะอัตตะลิเข สัพเพ วะภูตาสุมานะภวันตุละโสปิ สักกัจจะ สุนันตุ ภาสิตังตัสมา หิภูตานิ สมาทะ สัพเพเมตตากโร ทะมะ นุสิยาปัชฌายะทิวา จะ รัตตา หะหะ รัตติ เยภริงตัสมา หิลา หิ รักขะ หะ อัปปมัตตา ยังกินจิ วิตัง อิเท อิทะวะ หูรังวา สะเค สุวายังราตนังปณีตัง มะ โน สมัง อธิ ตถาคเตนะอิ สัจเจนะสุวัตถิโหตุนะยังวิราคัง อะมะตังปะณีตัง ปะ ทัชชะคา สกยมุนี สมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัม มัตถิ กิญจิอิทัมปิ ธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวเชนะโสติโหตุ ยัมพุทธ เสโถปะ ริ วันทะยี สุจิงสมาธิมานัตตะ ริกัญญมาหู สมาธินาเตนะ สโมนะวิชาติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เย เยปุตตา คะละ เยปุคละอัฏฐะ สะ ตังปัสสัทธาจัตตาริเอเตนิ ยุทธานิโหตุเต ภะกิเน ยะยา สุขตัสสะสะ สาวกาเอเตสุทินนานิ มหัปผลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจจะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามะ นะ สา ตัตเห นะ นิกามิโนโค ตะมาสาสะนันติ เอปฏิปัตตาอะมะ ตังวิไคหะ ตัตตามุทานิ ภูติง ภุญชมานาอิธัมมิปิ สังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยะ ยะถิน ทะขีโลปะทะวิ ทิโต สิยาภะตุทิ วาเตปิอะสัมปะ ทัมปิโย ตถูปมังสัปปุ ริสัง วะสามิ โย อะริยสัจจานิ อะเว จะปัสสะติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจจวัจเจนะ ติโหตุ เอ ยะ อริยสัจเจนิวิภาวะยันติ คัมภีรปัญเยนะ สุเท สิตานิ กิจจานิเตโหติ โกสัปปะ มัตตา มัตเต ภะวัน อัตถะมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะสุวัตถิโหตุ สหาวสะทัสสนาสัมปทายะ ตยสุธัมมา ชหิตา ภะวันติ สักกายะ ทิฏฐิวิ จิกิญจิตัส จะ สีสัพพะติงวะปิ ยะทัส ถิกิจิ จตูหปาเยหิ จะวิปะวุตโต จะ จา ภิสานา นิ อะ คัพโภคาตุง อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ อินจา กิจจาปิ โสกัมปิกะ โรติปาปะ จังกาเยนะ วะวาจายุทธ จัตตสา วา สัพ อะภัพโพ โสตัสสะ ปฏิ ฉัน ปฏิชทายะ อะภัพ พัต ตาติสตะปะทัสสะ พุทธาอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วนันปะกุมเพ ยะถาปุสิทะเก ขิมาสะ ขิมาหะ หา นะมาเสปะทะมัสมิงคิมเห สะ ถูปะมังธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพ พานะคามิงปะระมังหิตายะธัมมังปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ วโรวะรัญญู วะทะโลวะ ทาคะโลอนุตตโมธัม เมวะรังอะ เทสะยิธัมอิทัมปิพุท เทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขีลังปะปุรา นัง นะวังนัตถิสัมเพวังอะรัตตะ จิตายะ ติเต ภะวัสมิง ปะขีณะบีชา อะวิรูหิจันทา นิพพันติ ธีราคะยะถายัมปะทีโป อัม อิทัมปิสังเฆรัตนังปะณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วะยา นิ วะ อันตะริกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธังสะระสะสัสสามังสุวัตถิโหตุ ยานีทะภูตานิ สะมาคะตา นิ ภุมมานิ วา ยา นิวะ อันตะริกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตาธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิโหตุ ยานิทะภูตานิ สะมาคะตานิ ภุมมานิ วา ยานิ วะ อันตะริกเข ตถาคะ ตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะมัสสา มะ สุวัตถิ โหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริต สัพพะโรคะ วิ มุตโต สัพพะสันตาปะวัชชิโต สัพพะเวระมะติกกันโต นิพพุโตจะตุ วัง ภะวัง สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวา ทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายโน จัตตาโรธัมมา วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง